สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะวันนี้สวนรับตะวันพันไม้โดยแม่เต่าก็มาพบกันอีกครั้งนะคะในวันนี้เราก็มาเจอกันอีกน้องๆที่ส่งไปเมื่อคลิปที่แล้วก็คงจะถึงมือทุกท่านแล้วเรียบร้อยนะคะจากคลิปที่แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ที่ได้ให้การสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะวันนี้ก็มาอีก วันนี้ก็มีหลากหลายทั้งแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่นะคะแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่มาให้ได้เลือกได้ชมเพราะว่า จะมีทั้งคนที่เป็นลูกค้าเดิมหรือว่าคนที่เป็นลูกค้าใหม่เข้ามาในแต่ละคลิปนะคะบางท่านก็อาจจะเคยเห็นแล้วในหลายๆคลิปที่ผ่านมาแต่บางท่านที่ยังไม่เคยได้ รู้ว่าเออมีสวนนี้อยู่ด้วยนะมีแม่เต่ามาขายบอนแบบนี้นะคะวันนี้ก็ได้มาพบมาเจอก็ขอต้อนรับท่านนะคะ ใกล้ค่ำแล้วงั้นต้องรีบเร่งเนาะรีบเร่งมาดูท่ามกลางอากาศร้อนอากาศร้อนมากๆค่ะฝนก็ตกกระปิดกระปอยนะคะไม่ต่อเนื่องทำให้อากาศร้อนอบอ้าวอันนั้นก็ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะบอนของเรานี่เป็นบอนที่ ทุกต้นที่แม่เต่าเอามาในวันนี้เป็นบอนที่เกิดจากการแยกหน่อนะคะเป็นบอนที่มาจากการแยกหน่อทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นความเข้มแข็งทุกต้นนะคะเขาจะมีความเข้มแข็ง ซึ่งก็มีอย่างละนิดละหน่อยนะคะไม่เยอะแต่ว่าถ้าหากว่าท่านที่เห็นแล้วชอบต้นไหนอยากได้ต้นไหนก็ทักเข้ามานะคะทักเข้ามา สำหรับท่านที่ไม่ได้อยู่ ไม่ไม่สามารถที่จะเห็นในไลน์ก็ดีหรือว่าในข้อความอะไรต่างๆติดต่อกันไม่ได้อันนี้ก็ เอ่อก็โทรคุยได้นะคะตามข้อตกลงกันได้แล้วที่ผ่านมาก็ไม่ไม่ได้มีปัญหานะคะบางท่านก็เอ่อบอกว่าเออต้นเล็กกว่าในคลิปนะบางท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรเข้าใจแบบเนี้ยก็ ตกลงกันแต่ละแต่ละท่านไปนะคะอ่าต้นแรกที่จะให้ดูเลยเอ่อ นี่ มันเกือบจะหมดนะคะก็ยังรอเขาโตอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้มานิดเดียวได้มา ก็รู้สึกจะได้มาต้นเดียวนี่นะคะ เบญจรงค์น้ำทองเนี่ยต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะมีทั้ง สีเหลืองสีขาวสีชมพูค่ะ นะฟอร์มกอก็สวยต้นนี้นะคะเบญจรงค์น้ำทองเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาแตกกอดีนะคะ อันนี้คือต่อไปเอามาจาก ที่เขาอยู่แบบมีต้นอื่นทับหมดเลยนะคะทำให้ เนี่ยแต่ให้ดูการแตกกอของเขาแตกกอดีมาก นะมีมาต้นเดียว แล้วก็ เนี่ยมักจะมาคู่กันเสมอ เพชรบุปผา นี่ค่ะ ด่างสวยมาก ต้นนี้สวยแน่นอน เนี่ยโตขึ้นมาหน่อย ให้ดูตัวอย่างนะคะ โตขึ้นมาหน่อยก็เนี่ย นะเขาจะเป็นบอนที่สวยมาก แล้วก็แตกกอดีเช่นกันนะคะ ต้นสูงแข็งแรง ท่านที่เคยเป็นลูกค้าประจำที่ได้ไป บางท่านก็มารับอีก มารับเพิ่มอีกในคลิปต่อๆมาก็มีเยอะ นะสำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยเห็น ก็ติดต่อมาแม่เต่าก็เอาให้ดูได้นะคะ อ้าว ต้นนี้ อันนี้ก็จะหลากสีสันเลยถ้าเขาโตขึ้นมานะคะแต่ก่อนก็เป็นบอนที่แรบอนที่แพงมาก เขาสวยจริงค่ะ เขาโตมาเพราะว่ามีหลากสี เทวกรรมรังรัก นะ ตรงนี้มีอยู่สองต้น เนี่ย มีอยู่สองต้นด่างทั้งสองนะคะ ด่างทั้งสอง สีเขาจะสวยค่ะ เทวกรรมเนี่ย ทุกต้นนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยที่แม่ต่อเอามาให้ดู เวลานี้นะ อันนี้ เทพอักษรา เทพอักษราในกระถางมีสามต้น แต่ว่ามีด่างอยู่หนึ่งต้น นะ รอหน่อเขาออกมาค่ะ หน่อจากต้นนี้ ส่วนมากถ้าแม่ด่างแล้วลูกออกมาเขาก็จะด่างถ้ามีหน่อ แต่อันนี้คือแม่เต้าเอาจากหลายๆต้นเอามาปลูกลงนะคะ เทพอักษรา อ้าว คราวที่แล้วก็ออกไปสองสามต้นนะคะ ศิลาหุ้มทอง โอ้โห กระถางนี้ ด่างสวยเลยนะคะ ด่างสวยเลย แล้วก็มีสองต้นอีกต่างหาก ดูสิ ต้นเล็กก็สวยแน่นอน โตขึ้นมา อันนี้คือศิลาหุ้มทองด่างนะคะ ศิลาหุ้มทองด่างสวยแน่ๆ อันนี้ก็เป็นเพชรบุปผา นะ เพชรบุปผามีมาอยู่สามต้น อันนี้เนี่ยเป็นบอนสายหวานนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าเพชรเศรษฐีค่ะ มีอยู่ต้นเดียวนะคะ มีอยู่ต้นเดียว เนี่ยใบเขาก็สวย สีเขาก็สวยนะคะ มาได้มาในชื่อว่าเพชรเศรษฐี อันนี้ก็มีแค่สองต้นนะคะ เป็นแยกหน่อมา เป็นเดือนแล้วล่ะค่ะ นพเก้า สวยมาเลยนะคะ สวยมาก นพเก้า อันนี้ อันนี้คือ ที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงนพเก้านี้หนึ่งร้อยนะคะ เดี๋ยวเอาหนึ่งร้อยให้จบก่อนเนาะจะได้ไม่ปนกัน จะได้ไม่สับสน อันนี้ นี่ ทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญนะคะเนี่ยยอดกำลังออกมาก็ สีสวย หนึ่งร้อยค่ะค่าส่งนะคะค่าส่งทุกต้นห้าสิบบาทเหมาเหมานะคะห้าสิบบาทเหมาเหมา โอ้ยอันนี้ก็มีสองต้นค่ะ แก้วมังกร นี่ใบเขาจะสวยแล้วก็มันจะเป็นทรงพุ่มนะคะสำหรับแก้วมังกรเนี่ยใบใหญ่ใบสวยสีกัดสีสวยเลยแก้วมังกร อ้าวรอบนี้มีต้นนี้มาด้วย ชื่อว่ามงคลสยาม สีมาแล้ว นี่ก็เป็นหน่อเช่นกันค่ะเริ่มมีหัว นะดูสีสิ ล้วนแต่เป็นบอนที่แรๆมาก่อนทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้เอามาแบ่งปันต้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็ทุกคลิปค่ะก็จะออกไปหลายต้นนะคะกาญจนาโพทองนี่สวยมาก นะสวยมากเลยเห็นไหมคะลำต้นเขาจะแข็งแรงใบเขาก็จะหนากาญจนาโพทองเนี่ย แล้วก็เขาจะแตกกอดีอันนี้แม่เต่าแยกหน่อมาเขาก็เลยยังไม่แตก คุณหญิงทองม้วน เนี่ยคุณหญิงทองม้วน เริ่มม้วนมาแล้วสีสวยมาด้วยนะคะคุณหญิงทองม้วนมีต้นเดียว อันนี้ ไกลทอง ไกลทองนะคะ เนี่ยมันจะคล้ายๆกับชาละวัน นะแต่ชาละวันเขาจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ ตัวนี้เป็นเป็นลายจุดแบบเรียบๆนะคะแต่ลักษณะใบจะคล้ายกันเลยนะคะไกรทองกับชาละวันอยู่ในเรื่องเดียวกันเนาะ เรื่องไกรทอง อันนี้ มีมาต้นเดียว องคุลิมาน องคุลิมานโอ้ยอันนี้ลำต้นแข็งแรงมากสำหรับองคุลิมานนะคะใบนี้ก็หนาแข็งปึกเลยนะคะลำต้นสีดำสวย ดูสิรากเขาออก ไปถึงก็ลงกระถางใหญ่ได้เลย ต้นนี้สวยๆเปรอะๆได้มาในนามชื่อว่าเหลืองทองนะคะ เนี่ยก็จะออกทองทองหน่อยแล้วก็สีเหลืองและเลือเปรอะๆกับสีทองนะคะ อ่าแล้วสีเขายังจะสว่างกว่านี่สวยนะคะเขาโตมานะก่อนหน้านี้ก็ออกไปเยอะ ก็เพิ่งได้มาอีกต้นนี้นะคะเว้นช่วงไปนานหลายเดือนพอสมควรเพิ่งได้มานะคะ แยกหน่อออกมา อันนี้ก็เช่นกันเป็นบอนที่แม่เต่าทำเอาไว้เยอะ นะก็ส่งมาตลอดเลยสำหรับต้นนี้นะคะแก้วมรกตเนาะแก้วมรกตเนี่ย วันนี้เอามาสองต้นค่ะ ก็ทยอยปล่อยออกทีละนิดละหน่อยนะคะทีละต้นแต่ละคลิปก็จะมี ผสมผสานออกไปอยู่ทุกคลิปเลยสำหรับแก้วมรกตเพราะว่าแม่เต่าทำเอาไว้เยอะด้วยความชอบส่วนตัวเนาะเขาสวย ค่ะ สวยหวานสวยซึ้งเนาะสวยเขียวอ่ะ เขียวซึ้งเอา อันนี้คือต้นละร้อยทั้งหมดนะคะที่แม่แต๋วพูดมาน่ะหนึ่งร้อยแล้วก็ค่าส่งห้าสิบเหมาเหมา ต่อมา บางท่านอาจจะรออยู่ บางท่านอาจจะรออยู่ที่แม่แต๋วเคยพูดเอาไว้ว่าจะมีหนุมานประสานกายมาวันนี้มีมาแล้วนะคะส่วนหนึ่งก็ได้ทยอยส่งไปบ้างแล้วที่ติดต่อมาโดยตรงวันนี้เอามาลงในคลิปนะคะ มีต้นนี้ค่ะเป็นหน่อนะคะจากหน่อที่เอามาจากสวนบอนสีสุขสันต์ นะจากสวนบอนสีสุขสันต์เป็นหน่อที่แม่เต่าแยกมา ต้นนี้ ให้สามร้อยห้าสิบรวมส่ง นะ สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะสีสวยค่ะ แข็งแรงแน่นอนแข็งแรงแน่นอน สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ แต่ก่อนราคาแพงเดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้วมีแต่ราคามิตรภาพทั้งนั้นเลย ต้นนี้ใหญ่นะคะใหญ่แล้วก็ดูสิ สีก็สวย สีก็สวย ต้นนี้ขอสี่ร้อยเจ็ดสิบ รวมส่งค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบรวมส่ง ต้นใหญ่ใบใหญ่เลยนะคะ ไปก็ลงกระถางแปดได้เลย รอเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะคะจากการแยกหน่อ อ่าต้นนี้ ต้นนี้จะเล็กกว่าต้นตะกี้หน่อยนึงแต่กระถางแม่เต่าเปลี่ยนมาลงเป็นกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ต้นนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบ รวมส่ง สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ มีมาอยู่สามต้นนะคะหนุมานประสานกายท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะก็มีบางท่านก็ได้ติดต่อเข้ามาแล้วรับไปแล้วก็มีนะคะแต่วันนี้เอามาลงคลิปแบ่งปันอยู่สามต้นนี้นะคะตามสัญญาที่ได้ให้ไว้ ตามสัญญาที่ได้ให้ไว้ ก็ได้เอามาแบ่งปันค่ะ ทั้งหมดนะคะ ในวันนี้ นะเราก็ เอามาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้เลือกแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เพียงเท่านี้แต่ก็มีแต่ต้นสวยๆตัดสินใจเลยนะคะ ดูคลิปแล้วก็รีบติดต่อเข้ามาโทรมาหรือแอดไลน์มาหาแม่เต่าได้เลยนะคะ ยินดีที่จะจัดให้กับทุกท่าน ถ้าซื้อถึงสามต้นแม่เต่าก็จะแถมให้หนึ่งต้นนะคะ ราคาเหล่านี้ต้นละหนึ่งร้อย ค่าส่งห้าสิบบาทเหมาเหมา ยกเว้นหนุมานประสานกายซึ่งราคาได้นำเรียนไปแล้วในแต่ละต้นนะคะ ก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนเหมือนเช่นเคยที่ผ่านมานะคะ ขอฝากแม่เต่าไว้ด้วยนะคะ สนับสนุนต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ